มีคนที่เดือดร้อนอีกหลายแล้วก็บ่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้กันหลายนะรัฐบาลต้องปรับแนวทางนิดนึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสจครับ
กับ
ฝนลิ้นแน่ได้บ่นี่
ฝนลิ้นบ่
ครับผม
เมื่อวานตกบ่ครับ
เอาจังซี่แม่หมอตกจังซี่ก็ลิ้นขึ้นเนี่ยครับผม
โอเคยังไข้อยู่
เอาจังซี่ซะรัฐบาลเนี่ยผู้ซื้อเขาซื้อน้ำเนี่ย
ฮะ ครับ
ให้สสเขามาซื้อเกียรติเกียรติไปเลยเงินมันมีอยู่ แล้วก็ไปเสียไปขายมือเนี่ยพญานีลั่นไปขายมืออื่นพญาเลี้ยนไปขายมืออื่นบักพญากันดาไปขายมืออื่นพญาตลาดขามส่งไปขาย
<laughs> มัน คันเขาเบิ่งที่หน้าที่ตาแม่นบ่
ลงกรุงเทพเรื่องมือละตันสองตัน คำเขาก็ได้เกียรติเขาก็ได้เขาไปเขาก็ได้ให้ท่านจะบดีที่บริผิดกันเลย
<laughs> เอา ก็ดีคือกัน
เมื่อเดียวคุ้มโม่หาได้ไปขาย
<laughs> เพิ่นสิมี
คุ้มโม่แปดได้ไปขายชิ้นหนาผมจะขึ้นมา
<laughs> อำเภอนี่อำเภอนี่ดี
ผมหาตลาดก่อนครับ ตอนนี้สิดีบ่ครับผม
ก็ดีแล้วกันสสไปขายให้มันบ่กล้าโกงแล้ว
บ่มัน ให้สสเอารถข้าไปกรุงเทพไปส่งขายไปไหนก็ตามรถส่วนนี้ที่ผมขอสอนี่นั่นสิ่งนี้คันนี้มือสสแต่คนก็ต้องเกียรติละเกียรติละกัน
เอา
ซื้อแล้วไปขายกันในสันสิบ่ดีบ่ครับ
ครับผม ก็ดีก็ดีครับ
นี่ไทยมันต้มไทยครับบ้อมไทยซอยไทยครับ
อ่า อ่าอืม
แต่ที่50 โลเนี่ยมันเอากินไป7โลแล้วครับผม
อืม ฮะ
ผมคิดเมื่อผมมาประจังผมเลยบอกว่าผมไม่ขายดอกอยู่
ครับ นะ
กูไปหน้ามือละ8เที่ยวบ่คำละใกล้ๆซ้ำนี่ขนาด
ฮะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นผมก็บอกนี่แล้วล่ะมันต้มกันครับ
ฮะ
มันต้มกันเลยสูมือมันต้มคน
ครับผม
ดึงนะว่าจะเห็ดพ่อน้อยๆพ่ออย่างมันถูกตายเหมือนโม่มันเคยกินเหมือนโม่เขินรัฐบาลไม่มีให้ใช้มันหน่อยๆนี่ไหม
อืม ครับ
มันจะไง
ครับผมนะ
เอาคันมันได้อย่างนั้นอาจารย์
ครับผม
เอาไปขายเป็นภาคใต้ผลกรุงเทพผลมือละตันมือละ2
อ่า
ตันไปเลย
โอเคครับโอเค
คนละรถ ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผม
ก็เป็นแนวคิดแนวทางที่ดีนะฮะแต่ละท่านที่เสนอเข้ามากับรายการบอกข่าวเราแจ้งของเฮานะฮะ ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็น ทิศทางเป็นแนวทางที่ดี สะท้อนปัญหาที่แท้จริงออกมาอาจสินำไปสู่การเข้าใจปัญหาที่แท้จริง นะนี่แหละผมถึงบอกว่าปัญหาที่แท้จริงอยู่ที่คนท้องถิ่นอยู่ในพื้นที่นะสิได้รู้สิได้เห็นนะฮะแม้กระทั่งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ เรื่องของทิศทางน้ำเรื่องของปัญหานะผู้ที่ประสบอยู่ทุกปีสุปีสุมือสุมือเนี่ย เขารู้เขาเห็นเขาเข้าใจ แต่ผู้ที่อยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยเขามองแต่ตามหลักวิชาการ เบ้าตามลูกน้องนักวิชาการเสนอให้และนักวิชาการเสมอมีทั้งนักวิชาเกินพร้อม อย่างเช่นอยู่ซื่อๆกันนึกได้อย่างไรเสนอภาษีคนโสดพอนะ <laughs> มันเป็นไปบ่ได้หรอกครับพี่น้องครับ คนเฮาเสมอนี่คือคิดเพื่อที่จะ คือหลงปากเบ้าไปนะลืมมองเป็นระบบลืมมองความเป็นจริงข้อเท็จจริงในสังคมว่า โดยบริบทแล้วมันบ่ได้ประเทศไทยที่จะไปคิดจังสันนะ ต้องเอา หลัก ความเป็นจริงของสังคมไทยว่า เป็นอย่างประชากร เป้าหมายของ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็คือเรื่องของประชากรที่ขาดช่วงไปเนื่องจากว่าช่วงหลังนี่ คนเนี่ยบ่ค่อยแต่งงาน โดยเฉพาะคนช่วงวัยทำงานอย่างผมเนี่ย ผมก็บ่ทันได้แต่งงานบ่ทันได้มีลูกมีเมีย นะ แล้วคนที่บ่ทันได้แต่งงานน่ะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยหลาย นะ เพราะนั้นประชากร ยุคนี้เมื่อบ่มีลูกมันก็สิ อัตราการเกิดมันหน่อย เพราะในช่วงอีก20 ปีข้างหน้าประชากรในวัยทำงานมันสิหน่อยลงมันสิบ่มีมันมีหน่อย มันสิสู้ประเทศอื่นเขาบ่ได้นี่คือปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอีก20 ปีข้างหน้า ในขณะเดียวกันผู้เฒ่า ในช่วงนี้อย่างเช่น เอาแค่เฉพาะผู้เฒ่าที่รับราชการนะฮะเป็นครูเนี่ยนะฮะ อีก5 ปี 10 ปีข้างหน้านี่สิเกษียณถึง หลายแสนคนเป็นแสนคนนะ เพราะฉะนั้นผู้เฒ่าในยุคคือคนนี่อายุยืนยาวขึ้นหลายฮะพี่น้องคุณฟังที่เคารพครับ เมื่ออายุยืนยาวขึ้นหลายนะฮะผู้เฒ่าก็ เกษียณไปก็สิ มีหลาย ผู้ใดคนสมัยนี้สามารถที่จะมีชีวิต ยาวไปถึง80 ปี100 ปีก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่ต้องรัฐต้องคิดหาแนวทางแก้ไขว่าสิเฮ็ดจั่งใดที่ดูแล บุคคลสูงวัยของประเทศไทยในช่วง5 ปี 10 ปีข้างหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสจครับ
ครับ
อาจารย์สี่นะครับผมบอกว่าอย่างไรดี
อืม
ขั้นอยากแก้เก็บภาษีของคนโสดนี่
อืม
ให้เดินไฟออกไปทงหน้าให้เขาตอกบาดาลสูบน้ำปลูกผักปลูกมี
อืม อืม
ภาษีเสียให้รัฐบาลที่เก่ารัฐบาลก็มีเงิน
อืม อืม อืม
อันนี้ไปเก็บคนเงินมันมีเงินยังสิกับบาปที่สุด มันเป็นคนดีหรอกครับคำไม่คิดนั้น
แม่น ครับผมครับ
ตัวอย่างแต่
อ่า
ไฟฟ้าไปบ้านไหนเขาก็ใส่10 100แอมป์20แอมป์เสียเสียละ
ครับ ครับ
500 เดือนละ200
ฮะ
200 300ไปกับเขารับ
ครับ ครับ
นี่หาเงินเขารับถนนแล้วบอกเขารับนี่ครับเห็นเบิด 300,000ก็ได้300,000แค่กระสอบเหมือนเขา
อ่า อ่า
ไฟฟ้าได้ใส่ซุมือครับผม
อืม
อันนี้ผมเป็นด้วยนี่ครับ
ครับผม
อันนี้ผมเป็นด้วยเรื่องผมเป็นด้วยผู้เฒ่าเนี่ยครับนี่ผมมีลูกผมเนี่ยเขามาปลูกบักพริกผักไผ่บักแตงบักอือขาย
ครับผม ครับ แห่งเฮ็ดดีอีก
เขาให้ดีครับผมมีเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ย่อยอยู่หน้านี่สวยเลยมีเงินแต่เงินทั้งนั้นครับผม
ครับ อ่า ครับผมโอเคครับ
นี่ซอยกันเจ็ดซอยกันท่านจะซอยกันโกงกันครับผม
โอเคครับ
สวัสดีครับผม
ครับครับ คือผู้เฒ่า บ้านเฮานี่ผมบ่ห่วงเลยนะฮะผู้เฒ่าบ้านเฮานี่เฮ็ดเวียกหลายกว่าคนหนุ่มอีกต่างหากนะฮะ ซุมื้อนี้มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกกันนะฮะ ถึงแม้ว่าสิย่างบ่ได้ก็ยังได้เบิ่งหลานเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่นะฮะ ส่วนคนที่เฮ็ดได้น่ะบ่มีผู้ใดอยู่ซื่อครับผู้เฒ่าบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮา แต่ผู้เฒ่าในเมืองครับพี่น้องครับ หม่องสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่มีสิไปเฮ็ดงานข้างนอกก็บ่ได้ครับ กองกันอยู่หั่นนะสังคมเมืองสิวุ่นวายสิ แออัด นะฮะ สู่บ้านเฮาบ่ได้ครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เกิดขึ้นแน่นอนนะ และช่วงของประชากรที่ลดหายไปในช่วงหนึ่ง นะครับอีก 20-30 ปีข้างหน้าเนี่ยนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่รัฐบาลต้องหาแนวทางแก้ไขในอนาคตนะ เพราะนั้นประเด็นสำคัญนะก็คืออยู่ เรื่องของการ วางแผนปัญหาทั้งระบบ บ่แม่นแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการคิดภาษี แก้ไขปัญหา คนโสดนี่เป็นแค่แนวคิดของนักวิชาการคนหนึ่งซื่อของมหาลัยรังสิตที่เว้าออกมานะจริงๆรัฐบาลก็บ่ได้ไปเกี่ยวข้องบ่ได้คิดว่าสิเป็นนโยบายดอกแต่ว่าเป็นการพูดออกมาในเวทีสัมมนาเผอิญว่าคนเอาไปเว้ากัน ในสังคมนะในโซเชียลมีเดียใน Facebook ในหยังก็เกิดกระแสการต่อต้านทันทีนะรัฐบาลต้องออกมาแก้ตัวบอกว่าแม่นนโยบายรัฐนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลามีข่าวลือเวลามีหยังเข้ามาเนี่ยพี่น้องต้องฟังให้ดีต้องเบิ่งที่มาเบิ่งต้นตอให้ดีนะบ่ซั่นพี่น้องสิเข้าใจผิด แล้วยุคซุมื้อนี้เป็นยุคที่ของการใส่ไฟเติมเชื้อใส่ลายป้ายสีแล้วก็โน้มนำแล้วเทคนิคการเว้าของ นักเว้าซุมื้อนี้ก็สามารถเฮ็ดให้คนเชื่อได้สามารถเว้าให้คนลิงหลับได้ในขณะที่ มีเชื่ออยู่นิดเดียว มีสาระอยู่นิดเดียวแต่ว่าสามารถเอาน้ำเอา แม่น้ำทั้งห้าสายมาร่วมกันให้พี่น้อง เกิดอารมณ์เกิดการ ความเครียดแค้นเกิดความขัดแย้งความแตกต่างทางความคิดในจิตใจได้ง่าย นะเพราะฉะนั้นต้องมีสติครับพี่น้องคุณฟังที่เคารพครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกต่อไปนี้พี่น้องต้องมีสตินะแล้วก็ยึดมั่นในแนวทาง ชีวิตความเป็นอยู่ของเฮานะครับ การเมืองสิแก้ไขได้การเมืองการปกครองสิแก้ไขได้ก็คือพี่น้องประชาชนเท่านั้นบ่มีผู้ใดมา สภาพปฏิรูปก็บ่สามารถที่จะแก้ไขได้ครับถ้าพี่น้องประชาชนยังบ่เข้าใจยังบ่รู้ ยังบ่ ฮู้ ข้อเท็จจริงหรือแก่นแท้ของประชาธิปไตย แก่นแท้ของประชาธิปไตยคือประชาชน แก่นแท้ของประชาธิปไตยอยู่ที่ท้องถิ่นครับ สภาท้องถิ่นที่เป็นตัวกำหนด ความเข้มแข็งของสังคมครับประเทศอื่น พี่น้องสามารถที่จะเบิ่งได้เลยประเทศที่มีความเข้มแข็งทางการเมืองประเทศที่มีการพัฒนาทางการเมือง พัฒนาทางประเทศ ได้ดีก็คือประเทศที่มีการเมืองท้องถิ่นที่เข้มแข็งครับ อยู่อเมริกานี่มีการปกครองเป็นเมือง มีผู้ว่าเมือง มีนายกเมือง มีการ คือแต่ละเมืองบริหารโดยอิสรภาพ บางเมืองมีกฎเฉพาะเมืองของเขานะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมอยากฝากพี่ฝากน้องว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้ความเข้าใจของพี่น้องประชาชน และสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องพัฒนาการเมืองในท้องถิ่นของเราให้เข้มแข็ง โดยความร่วมมือร่วมใจกันนะฮะ ความมีเป้าหมายเดียวกันอยู่ที่ประชาชนของนายกอบต. นายกเทศบาล นายกอบจ. กับสมาชิกนะ เข้าใจในบทบาทของเจ้าของ เข้าใจในบทบาทตัวแทนสมาชิกสภาท้องถิ่นนะ เข้าใจในบทบาทของนายกที่พัฒนาบ้านเมืองเจ้าของ เพราะเจ้าของเป็นลูกบ้านนี่ เป็นคนตำบลนี่ ฮู้ว่าปัญหาอยู่หม่องนี้หม่องนี้ เมื่อท้องถิ่นเข้มแข็งครับ สิเฮ็ดให้การเมืองระดับประเทศต้องปรับตัวเข้าหาท้องถิ่น ซุมื้อนี้ท้องถิ่นปรับตัวเข้าหาการเมืองระดับชาติ เฮ็ดให้เกิดความบ่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็ความอ่อนแอ บ่สามารถที่ไปต่อรองได้ เช่นเดียวกันกับที่ผมยกตัวอย่างในช่วงแรกที่บอกว่า สมาชิกแต่ละคนเนี่ยบ่ทันนายกอยู่แล้ว นายกเนี่ยมีความรู้ความสามารถ มีความเก๋า ต้องสภาทั้งสภาจับมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจั่งสิทันนายกได้ แต่ว่าถ้าคนต่อคนนี่ สมาชิกคนเดียวหมู่เดียวเนี่ยนะ บ่สามารถที่จะทันนายกได้ เพราะนายกเป็นคนถืองบประมาณ เขาเจ้าบ่เชื่อข้อย เขาเจ้าบ่ยกมือให้ข้อย เขาเจ้าบ่เฮ็ดคือจั่งข้อยบอก ข้อยบ่จัดงบให้เจ้า มันเกิดวัฒนธรรมตรงนี้ขึ้นมา เพราะไปเลียนแบบการเมืองแบบระดับชาติ ในขณะที่การเมืองแบบท้องถิ่นเนี่ยมันต้องมองไปที่ประชาชนในท้องถิ่น เป็นพี่น้องกัน สภาท้องถิ่นคือสภาพี่น้อง คนบ้านเดียวกัน คนอำเภอเดียวกัน คนจังหวัดเดียวกัน เฮามีความฮักความผูกพันแบบสายใยพี่น้องนะ ก็ยังฝากไว้นะครับพี่น้องครับ ในการที่จะเลือกนายก เลือกสมาชิกที่กำลังจะมาถึงนะ ตอนนี้ก็คงสิเริ่มโหมโรงกันแล้วล่ะ เริ่มรับสมัครไปแล้ว ก็หลาย อบต. หลายเทศบาลอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ถือโอกาสนำมาแลกเปลี่ยนกับพี่กับน้อง ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ในส่วนของการร่วมแสดงความคิดเห็นครับ